อัญชันนะคะ เวลาเก็บมาเนี่ยล้างน้ำ แล้ว ตรงก้านมันเนี่ยต้องเอาออก เพื่อที่จะ เพื่อเอาเกสรมันออกนะคะ เนี่ยเราจะเอาเกสรมันออก เพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุของภูมิแพ้ค่ะ เนี่ย เราต้องเอาเกสรออกให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวไปขยำน้ำแล้วกรองนะคะ เดี๋ยวเอาไปอัญชันนะคะ เอาน้ำดอกอัญชันหุงข้าว ก็ใส่ไปตามธรรมดาเลยค่ะ ใช้แทนน้ำนะคะ เมื่อวานนี้น้องเขาเก็บมาน้อยไปหน่อยสีมันไม่เข้มป้าน้องก็เอามาเติมค่ะ เช้ามามันจะบานใหม่ แล้วก็พอจะสุกก็เอาใบเตยเนี่ยฉีกๆใส่เข้าไปนะคะ เนี่ยเอาใบเตยฉีกๆใส่เข้าไปเขาจะได้หอมค่ะ นะคะ เอาใบเตยฉีกใส่เข้าไปแล้วปิดฝาค่ะ
กินข้าวยำปักใต้นะคะ เราหุงด้วยน้ำดอกอัญชัน แล้วก็ใส่ใบเตยค่ะ ใส่น้ำดอกอัญชันไปนะคะ เครื่องผักเขาก็มีเยอะเลยค่ะ มีใบชะพูหั่น มะม่วงสับ แครอทจริงๆต้องสับนะคะ น้องเขาไม่รู้เขาเอาไปหั่นมันจะแข็งค่ะ แล้วก็มีถั่วพูที่ต้นค่ะ ถั่วพูหั่น แล้วก็มีใบเปาะ วันนี้มีมันแก้วป้าน้องก็ใส่สับมันแก้วใส่ค่ะ มีใบผักชีฝรั่ง มีดอกฟักทองป้าน้องก็เก็บดอกฟักทองมา มีใบมะกรูด แล้วป้าน้องมีทับทิมแดงป้าน้องก็มาใส่ด้วยนะคะ แล้วก็มีมะดันค่ะ ก็มาสับใส่ มีกุ้งแห้งป่น แล้วก็มีมะพร้าวคั่วค่ะ มีตะไคร้หั่นฝอย พริกป่น น้ำบูดูค่ะป้าน้องหั่น ไอ้ น้ำกระเทียมโทนใส่เข้าไปหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตักราด แล้วก็คลุกค่ะ อันข้าวยำปักใต้นี่จะกิน กินผักได้เยอะค่ะ ตอนน้ำท่วมเนี่ยช่วยป้าน้องได้เยอะ คือป้าน้องซื้อน้ำบูดูที่เขาผสมแล้วหรือยังไม่ผสมเนี่ยมาเก็บไว้ แล้วก็ไปเก็บผักที่สวนนะคะ แล้วก็มาหั่น มันมีใบชะพูด้วยนะคะ ใบชะพู ค่ะ มีกระถินก็ใช้เม็ดกระถินนะคะ มียอดชะอมก็ใช้ได้ค่ะ ไม่งั้นก็สตอนะคะ แล้วเราก็หยิบผักอย่างละนิดละหน่อยค่ะ มาใส่ เนี่ยค่ะ ก็หยิบผักอย่างละนิดละหน่อยมาใส่
กุ้งแห้งนี่เขาใส่นิดเดียวนะคะ ค่ะ อย่างละนิดละหน่อยค่ะ นี่ป้าน้องก็ใส่มันแก้วด้วย ป้าน้องมีทับทิมแดงก็ใส่เข้าไปด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตักน้ำราดค่ะ น้ำนี่ก็เคี่ยวนะคะ น้ำเนี่ยเคี่ยวน้ำบูดู แล้วก็น้ำเปล่ามะขามเปียก น้ำตาล ก็ป้าน้องใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนิดนึงค่ะ เนี่ยก็ตักราด แล้วก็ราดเสร็จแล้วก็คลุกค่ะ แล้วก็คลุก น้ำราดแล้วคลุกแล้วชิมนะคะ ถ้าเผื่อเค็มแล้วก็ไม่ต้องเติม ถ้าเผื่อมันยังจืดอยู่ก็เติมน้ำราดได้นะคะ น่ากินไหมคะ ยำสมุนไพรกับป้าน้องนะคะ ข้าวยำปักใต้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีผักเยอะเลย เนี่ยค่ะ เราเติมได้ตามชอบเลยค่ะ เราต้องการเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูป่นไปนะคะ ต้องการเปรี้ยวก็เอามะนาวบีบได้ค่ะ แต่ป้าน้องใส่มะขามเปียกไปในนี้แล้วค่ะ